แนวความคิดของผมก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากอีลอน มัสก์นะครับ และผมก็จะไปดาวอังคารเป้าหมายของผมครับ เหตุผลที่ผมทำงานนี้เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของผมที่จะไปดาวอังคารครับ ขั้นตอนการทำงานก็คือคิด เตรียมอุปกรณ์ ประกอบ พรีเซนต์ ความภูมิใจของผมก็คือ ผมภูมิใจในผลงานนี้มากมากเลยครับ เพราะว่าเป็นผลงานที่ผมตั้งใจสุดแรงเลยครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ ผมจะไปดาวอังคารแล้วนะครับ ผมเป็นนักบินอวกาศสวัสดีครับ พบกับมังกรทีวีนะครับ อันนี้